ได้ โอเคปะเนี่ย ได้ กูอยู่ตรงนี้นะ
ขอโทษนะครับ ได้ยินเสียงผมไหม นี่ร้องไห้อยู่เหรอ โอเคหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ผมเองก็เป็นโรคหูดับ แล้ววันที่ผมได้ยินเสียง soulmate ของตัวเองครั้งแรกในชีวิต มันคือวันเดียวกันกับวันที่พ่อแม่ของผมเลิกกัน ณ เวลานั้น ผมตัดสินใจได้ทันทีว่าจะไม่สานสัมพันธ์กับ soulmate ของตัวเองเด็ดขาด เพราะขนาดพ่อกับแม่ของผมที่เป็น soulmate กันยังเลิกกันได้เลย มันไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องเชื่อเรื่องรักแท้ของ soulmate อีกต่อไป ผมต้องการที่จะฝืนโชคชะตาของตัวเอง และผมจะไม่มีวันตอบ soulmate ของตัวเองกลับไปเด็ดขาด
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงคุณแล้ว คุณ
ไม่มีวันตายไม่มีวันตอบกลับแน่นอน
อย่าลืมทายานะครับ